วิธีเล่นเกม Sexy Succubus อันดับแรกเราก็ล็อกอิน User กับ Password ที่สมัครไว้ก่อนนะครับ จะมีให้เราเลือก 2 เวอร์ชัน ผมเลือกเวอร์ชันมือถือนะครับ ขึ้นข้อความแบบนี้กดตกลงนะครับ จากนั้นไปที่เกม แล้วไปที่ Asia Gaming เติมเงิน เสร็จแล้วเลือกเกม Sexy Succubus หน้าตาเกมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือปุ่มเพิ่มเครดิตหรือลดเครดิตนะครับ รางวัลที่จะได้รับก็จะเพิ่มหรือลดตามจำนวนเครดิตที่เราเพิ่มเครดิตหรือลดเครดิตนะครับ ส่วนตรงนี้คือโหมด Turbo Spin จะหมุนไวที่สุดครับ ถ้าใครขี้เกียจรอกดโหมดนี้ได้เลย ปุ่มตัว i ล่างซ้ายก็จะบอกอัตราจ่ายเรา และกฎระเบียบของเกมครับ ปุ่มขวาบนก็คือเมนูครับ สามารถเข้าไปดูประวัติการเล่นเกมของเรา ถ้าเรากดเข้าไปก็จะแสดงประวัติการเล่นเกม และเครดิตที่ได้รับรางวัลจากเกม หรือเครดิตที่เราเล่นในตาที่ผ่านมาทั้งหมด ถ้าจะหมุนก็กดหมุนตรงกลางนี้นะครับ นี่คือสัญลักษณ์ Y และใช้แทนสัญลักษณ์อื่นทั้งหมดยกเว้น scatter มีโอกาสปรากฏทุก reel นี่เป็นสัญลักษณ์ scatter มีโอกาสปรากฏทุก reel หากได้สัญลักษณ์นี้ 3 ตัวขึ้นไปจะรับ free spin 10 ครั้ง สวัสดีครับ